โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ยังเหรอ โอ้ย ไข่มันก็มีเฮ้ย พูดนะพูดนะ โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง ปาด เฮ้ย ปาดโธ่ โอ้ยเฮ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 ้ยนี่ยังไง โอ้ย แม่นเลย ปาดโอ้ยฝุ่นแห้งคักคุณคุณคุณ โอ้ย แม่นเลยพี่น้องมีแต่ไข่มันพี่ ปาด มีแต่ไข่เห็ดละโงกพี่น้อง โอ้ย ปาด โอ้ยมาหลายแต่พี่น้อง โอ้ยพี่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  ปาด โอ้ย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  พี่พี่แม่นเบิดเลย ปาด โอ้ย มาโพดแท้ โอ้ยไฟมาเห็น ปาด พุดพุดพุด ย้ายไปพุดได้พี่น้อง โอ้ยพี่พี่พี่เข้ามาได้พี่ โอ้ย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  ปาดมีดอกข้างล่างพี่น้อง ไง เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เจอแล้วเจอแล้ว มีแต่ไข่งามๆ โอ้ย ถ่ายตะกอน พูดอะพูดอะ โอ้ย อุ้ย โถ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  โอ้ยงามหลายงามหลาย เอ้ย โซ่น้ำข่อยแน่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เลี้ยงเข้าไปหอบคน เอ้ยเก็บทนตัว เฮ้ย